สวัสดีครับพี่น้อง ปี หกห้า ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังเรามาถึง อี พี ที่ สิบหก ว่าในเรื่องอกวีครับ พระสมเด็จวัดระฆังนั้นจะมีการแกะบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยหลายลักษณะนะครับ โดยเฉพาะบริเวณอกจะมีทั้งอกวี อกกระบอก เอวผายนะครับ <coughs> ลักษณะขององค์นี้จะเรียกว่าอกวีนี่แหละครับ คือตัว V V shape นี่เองครับ นี่ฮะ V อก V V shape นี่นี่ฮะอก V นะครับ อก V อย่างนี้ ส่วนใหญ่เราจะเจอในพระสมเด็จวัดระฆังบล็อกหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ พิมพ์ใหญ่เราจะเจออก V เยอะนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> นี่คืออก V นะฮะ นี่ฮะ <coughs> เป็นลักษณะ V shape เห็นไหมครับ นี่ครับ อก V นี่ครับ อก V นี่ฮะ อ่า ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ลักษณะอก V เป็นอย่างนี้ นี่คืออก V เห็นไหมครับ ตัว V V shape ลากลงมาฟืบปื๊บนี่ครับ นี่ครับ อก V วืบปื๊บนี่ครับ อก V V shape เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ก็อก V นะครับ อ่า พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ อ่า องค์นี้ องค์นี้ก็อก V ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่า ลากลงมาชึบชึบเป็นอก V ครับ อ่า ถ้าอกมีร่องนะครับ มีร่องนะครับ นี่อก V นะครับ <coughs> เรามาลงกล้องดูให้พี่น้องได้เห็นว่าลักษณะของอก V นะครับ เป็นอย่างไร นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คืออก V นะครับ มีร่องด้วยนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่เกียรติทะลุซุ้มนะครับ บล็อกแม่พิมพ์เดียวกับบล็อกลุงพุทธนะครับ อก V เห็นไหมครับ V shape นี่ฮะ ลักษณะ V shape เห็นไหมครับ อ่า องค์นี้ก็ออกเป็นลักษณะของ V shape เห็นไหมครับ นี่ครับ อก V องค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ เป็น V shape เส้นเดียวกันนะครับ นี่ครับ องค์นี้อก V นะฮะ ค่อนข้างล่ำหน่อยนะครับ อก V นะครับ เห็นไหมครับ อ่า หน้าอกเป็นร่องนิดนึงนะครับ นี่ครับ V shape นี่ครับ นี่คือที่มาของคำว่าอก V นะพี่น้องที่รักครับ อ่า จะมีความงดงามมากนะครับ มีความประณีตงดงามนะครับ ถือว่าเป็นการแกะบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์ที่ถือว่าสุดยอดมากพี่น้องครับ นี่ครับ ลักษณะของ V shape ต่างๆ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่สวยงามนะครับ ในบล็อกแม่พิมพ์นะพี่น้องที่รักครับ อี พี ที่ สิบหก นะครับ อก V ครับผม